ลูกชิ้นเซฟอ้อยที่เป็นนั่นเซฟ ออกทีวีนะ โอ้ โครงการในหลวง รัชกาลที่9แม่น้องป่านอยากถ่ายรูป1 2 3สบายดี สวัสดี PPFC เบิร์ทุกคน ตอนนี้ อยู่ประเทศไทยแล้ว ตอนนี้ประมาณบ่าย 3ทุกคนหากมาฮอดไทยแล้วกะ ยังบ่ทันได้กินข้าวสวย กับแม่น้องปานกำลังไป
ไปที่ เที่ยวประเทศไทย
กับแม่น้องปานกำลังที่พากันย่างไป อันเซ็นทรัลทุกคน ไปเลาะ กินข้าวกินน้ำ
เขากินน้ำก่อน
แต่กี้แม่น้องปานก็มาดูอุดรหนองคายแม่นบ่
มาพาลูกมาโรงพยาบาล <laughs> พา
พามาโรงพยาบาล
แต่ว่าอันการที่ว่าผ่านด้านน่ะนะเขามีการผ่านเปลี่ยนหลายอย่าง
มาคือตะกี้ป่ะ
ก็คือ ตะกี้จะง่ายกว่านี้
<laughs> มาเดี๋ยวนี้จนตกรถเนาะ
<laughs> จนตกรถ <laughs> พอมาตอนนั้นเขาจ้างรถหันนะแปลว่าเขาจะไปใส่เขาเหมารถไปเลยเด้
เออ
บ่ได้ขี่รถโดยสารแบบนี้บ่ได้ขี่รถ
อันนั้นเลย
ตอนนั้นวะ
เมาค่ะ
1,000 บาท 1,000 บาทตะกี้ก็ถึง 250,000เนาะ แต่ว่าหลายคน
อันนี้ก็มีแต่50,000ราคากระทึกเด้ <laughs> พักบ่ได้ไกลจากอัน ตัวเมืองหลายแล้วเราก็เลยว่า ย่างเอา
ย่างเอา
ต่างออกกำลังกาย
ต่างลดพุง
ย่างมานี่ก็เห็นแล้วเหลียวเห็นเซ็นทรัลนะทุกคน มาไทยนี่คิดยากอัน ข้ามทางนะรถหลายแห่ง ข้ามทางมาได้แล้วกะเซ็นทรัลกับซิยูต่อหน้าเลยทุกคน ตอนแรกว่าสิซื้อเบอร์ แล้วทีนี้ซื้อเบอร์มันกาประมาณ100 200 บาท แล้วทีนี้มืออื่นเขาก็สิกลับละแต่ก็เลยว่าบ่ซื้อ เพราะว่าที่พักเพิ่นมี Wi-Fi ให้ฟรี เนาะ โอ้แห้งคอแห้ง เป็นเลยบ่ได้เห็นไทยในรอบ4 ปีเจริญขึ้นล่ะ
เจริญขึ้นหลาย
หรือว่าอัน
ตะกี้มา
ซ้ำเก่า
มาอุดรนี่มันมาตั้งแต่มาธกสเนาะ
อืม
มารอบครั้งนี้มันก็จะแตกต่างกันหลายแหละ
อืม
รถก็หลาย ตอนนั้นมาหันถึกช่วงรถบ่หลายติว่ามาตอนนี้คือว่ารถหลายหลาย
เทื่อนี้กะ มาเวียกบ่ได้มาลิ้นเนาะ ตอนนี้สิไปถามรถก่อนว่ารถมีออกจากโบ่งแด่มื้ออื่น เพราะว่าเราได้เช็คเอาท์ออกจากที่พักตอน 11 โมง แล้วสิมาถามเบิ่งรถว่ารถมีเที่ยวจากโมงแด่เมื่อมื้ออื่น <sighs> ตอนกลับซื้อบ่ยากปานเด้อตอนกลับ ไปมาฮอดเซ็นทรัลละ มาเจออันนี้แม่น เซลล์90%ว่ะบ่แน่ใจ นี่ โอ้ รองเท้าแตะคู่ละ 90 บาท 90 บาท 160 อยู่หน้าเซ็นทรัลเลยทุกคน
น่าสนใจอยู่เด้อ
ตอนนี้มาฮอนฮานละ เออฮาน <laughs> ห้าง เออ ไป ไป มา
เอาเวลาอย่างเซ็นทัน
เซ็นทรัลพลาซ่า
เอา
โอ้ มื้อนี้เป็นวันแม่ของไทยเนาะ
เออแม่นแล้ว
เออ เพิ่นว่าเป็นวันพระราชินีว่ะ
เออ
นี่มีเห็นรูปติดอยู่ห้าง นี่ เพิ่
อ๋อ
นบ่ได้เอามาติด เพิ่นเอามาวางไว้เนาะ
ถ่ายรูปน่าจะได้ปะ
ได้
เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป
มาตรงกับวันแม่อยู่ประเทศไทย <laughs> โอ้อยู่อันมืออัน สงกรานต์ฮะนะเพิ่นก็เอาผ้าก็ผ้ามาไว้ห้างก็ อยู่บ้านเฮาแล้วบ่มีเนาะ เอ้า แม่น้องป่านอยากถ่ายรูปหนึ่งสองสาม มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์อยู่ลาวทุกคน เอออยู่ลาว วันเสาร์อยู่ไทยกับอยู่ลาว คนลาวมาเต็มเลยเนาะ กินข้าวก่อนวะ รอก่อน กินข้าวก่อนไปเสิน ลงไปลุ่มกันกินข้าวนะ
กินน้ำอิ่ม
นี่ ไปด้านนั้น พุ่นอ้อมไปพุ่น เป็นเดินห้างอยู่ประเทศไทย
โอ้หรูหราเนาะ หรูหรา
ห้างอยู่ลาวกะใหญ่คือกันแต่ว่า อันคนบ่หลาย บ่อนขายเครื่องบ่หลายเนาะอันนี้ละมีทุกชั้นเลย
แม่นแหละโอ้มีอย่างคน
อันนี้ก็เซลก็อันนี้
เซล
เซล แม่น้องปานมัก
มัดของเซล
ผู้อันงามลายได้พื้นงามลายได้ เลือกเบื้องรถและตัวละ100แม่น้องปานยังเลาะซื้อเสื้ออยู่ทุกคนมื้อนี้คนเต็มเลย แล้วก็หากกะสิคืดออกว่าอัน เป็นเด้อยางไปทางเด้อเพิ่นกะเฮ็ดแบบส่วนลดเนาะเพราะว่ามื้อนี้ท่านเป็นวันแม่อยู่ประเทศไทย คนมาเลาะซื้อเครื่องเต็มเลยทุกคน นี่มึงได้อันนึงละเลือกได้อันนึง เห็นมันงามๆดีทุกคนเจ้าก็ว่าหาสินุ่งได้ว่ะ
ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ งามเลยเฮ็ดไป
ตัวละ100ทุกคนถ้ามีเวลาเลือกนี่ได้ตัวงามเลย เนาะ มันหลายแห่งนะมึงไหม คนลาวคนไทยเพิ่นมาเลาะซื้อเครื่องกัน เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ้งมุมนั้นทาเลยทุกคนแม่น้องป่านยังเลาะซื้อเสื้ออยู่ นี่ อยู่ทางนั้นเพิ่นก็ลด 50% ลด 15% ลด 30% ทุกคน เดี๋ยวจังน้อยสิพาลงไปเบิ้งชั้นโรงอาหารเนาะคนที่หลายคนไหน อ๋อแต่งชุดไทยสวยมาก คนมาเลาะซื้อเครื่องเนาะ มันเซลล์เดคนมาเลาะซื้อเครื่อง
ไปทางไหนวะ
ไป กินข้าวก่อนวะ
เรา
ไปย่างไปซื้อเลยทางกินข้าวนะ นี่เพื่อนเอามาติดขายเนี่ยนี่
ทอดอังเปากับปานเด้
<laughs>
ทอดลูกเลยทุกคน
แม่น้องบานกินฮอดลูกแล้วมาแนวนี้ละ ความว่าคนเต็มจนแบบเกือบบ่มีโต๊ะนั่งเลยเนาะ
วันแม่เซลล์ทุกอย่าง
พี่ก็ เอาเงินเข้า จ้ะ
ไปโซนเขา
นี่เอาเงินเข้าแม่
เอาเงินเข้าวะที่ไหนนี่วะ
เออสิเอาเข้าเถอะเด้อเออ
บอกว่าอะไรเอาเข้าเท่าไหร่
เด เกือบทุกห้านเลยเพิ่นสิติดราคาไว้แบบเซลล์เซลล์เซลล์ปกติเพิ่นบ่ติดเด้
เอาเข้าเท่าไหร่
หาเฮาเข้า100เดียว เจ้าเสียข้าวเถอะเด้อ
ก็สิพอว่าอาหาร
ฮะ เออเอาข้าวเลือดแล้วกะทอนออกได้เด้ ได้แล้วของน้องลี่มันเฝอเรือ ไม่ต้องปานไม่เลยนี่
ข้าวผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมู
เผ็ดในใจ เผ็ดคักเผ็ดแน่
จะสั่งแต่อันเดียวหั่นติ
แล้วก็อันต่ำเลย
กล่องละ50
ขนม บ้าบิ่น
ตอนนี้กินข้าวแล้วแล้วทุกคน
เราได้เอาเงินสดจ่ายวันนี้
ฮะ
เอาเงินสดจ่ายเลยวันนี้
กล่องละ50 บาทค่ะ
ไหนคะ กล่องนึงเนาะ
กล่องหนึ่งนะ
กินละ
เฮาบ่กิน เจ้ากินเลย
บ่แซ่บเออบ่มัก
บ่ฮู้บ่เคยกิน เจ้าอยากเจ้าก็กินเลย
อันนี้
แซ่บ
มันมะพร้าวเนาะ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมอ่อนค่ะ เป็นแป้งข้าวไรเบอรี่
อ๋อ
เอากล่องนึง
ค่ะ
เฮ็ดสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ กล่องหนึ่งมีกี่ชิ้นคะ
สองชิ้นครึ่ง
กล่องหนึ่งสองชิ้น <laughs>
น่าทานดี เป็นตาแซ่บ
ว้าสินค้าลดราคาบักหลายๆทุกคน สินค้าลดราคา
สิ่งที่ได้ใช้ราคามันบ่ธรรมดา ได้ใช้อันนี้เดี๋ยวลอรีออ ตัวนี้ 1,100
ไป
ธรรมดาเนาะ
มื้อนี้สินค้าลดราคาหลายแฮงทุกคน แม่น คือสิแม่นเฉพาะมื้อนี้เนาะ เออมื้อนี้มื้ออื่นว่าซั่นทุกคน สมมติเหลียวไปทางใดก็เซลเซล
ตัวปลาแซลมอน ป่า อันนี้ต้องเป็นคุณพ่อชอบที่สุดแล้ว
อันนี้พ่อคุณพ่อชอบ
ราคา
ล้าน2 ล้าน สอง
2,990บาท
ประมาณ3 ล้านกีบนี่แหละ
อืม อืม
ไป
ได้
ออกมา
ครับ
<laughs>
ชิมดูก่อนได้นะครับคุณลูกค้า
นี่เพิ่นมีให้ซิมลองซิมบ้างไหม
ลองชิมได้
ซิมเนาะ
ซิมได้
มีไม้จิ้มตรงนี้ครับ
ค่ะ
<laughs>
จิ้มได้
ซิมนะคะ
ซิมได้ไหม
จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับวาซาบิอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่โซยุวาซาบิ
เอา ซีฟู้ด
ครับ อันนี้จะเนื้อแน่น
แซ่บเนื้อแน่นนุ่ม กินไปแล้วมันละลายในปากไปเลยอร่อย อร่อยจริงๆ
อืม
ไปแล้ว
โอ้บ่มีก็ปกติเพิ่นสิขายอยู่นี่แต่ว่ามื้อนี้บ่มี เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดละเดี๋ยวนี้
เนื้อปลายัง แซ่บอยู่ในปากอยู่เลย
โครงการในหลวง รัชกาลที่9ก็จะเป็น พวกผัก มากไม้เขา
เอา นม ซื้อสองแถมหนึ่ง
สองแถมหนึ่ง อันนี้ดอยคำ อันนี้น่าจะเป็นผักปลอดสารพิษเนาะ
หอม ต้นหอม
รับฟรีถั่วอสุกิแพ็ค500 กรัมเพื่อซื้อ เมื่อซื้อสินค้าครบ500 บาท เพิ่นก็จะมีรูปในหลวงเพิ่นติดอยู่หันเนาะ ลูกชิ้นเซฟอ้อยที่เป็นนั่นเซฟ ออกทีวีขนาด โอ้ แต่ว่าไม่เห็นตัวจริงเห็นแต่รูป <laughs> อยากเจอตัวจริงอยู่แต่ว่าไม่เห็นไป เพิ่นซีอัน เฮ็ดสดๆอยู่นี่เลยก็เด้ ลูกชิ้นเซฟอ้อย ตอนนี้ออกมาจากห้างแล้วทุกคนยังรอท้าแม่น้องปานเลือกเกิบเพิ่นจะออกมาเซลล์อยู่หน้าเซ็นทรัลทุกคนเนาะแม่น้องปานกำลังเลือกเกิบอยู่ณตอนนี้ น้องลีกามานั่งท่าตอนนี้กา6 โมงแล้วทุกคนกำลังซีกลับที่พักแล้วเนาะเดี๋ยวท่าแม่น้องปานเลือกเกิบแล้วก็ซีกลับเลย แล้วก็ซีโซกอันใดไปกินอยู่ที่ห้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้กามาธุระแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปอยู่เซ็นทรัลพาแม่น้องปานมาเลาะแล้วก็สิกลับห้องมื้ออื่นประมาณตอนเที่ยงน้องลี่ก็สิกลับละ เนาะ มานอนคืนนึงตื่นเช้ามาแล้วก็กลับเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับซิขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มาทำธุระอยู่ประเทศไทยเทื่อนี้อาจสิบ่ได้ทักหา PPFC ผู้ใดหรือคนที่อยากพาน้องลี่เที่ยวเด้อเนาะเพราะว่าเทื่อนี้น้องลี่มาธุระแล้วก็มาไวกลับไวเนาะแต่คลิปนี้น้องลี่กับซิขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อจังไดก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาคลิปให้เนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย